จ้ามื้อนี้พบกับช่องน้องการ์ตูนพิมพ์ฟ้าแล้วจ้าช่องน้อยๆตัวน้อยๆมื้อนี้น้องการ์ตูนก็สิมากินข้าวและก็เฮ็ดการบ้านเด้อจ้า เข้ามากินกันเลยเด้อจ้า กินทอดไข่เด้อจ้า แซ่บๆเด้อจ้า แซ่บเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง กินเสร็จแล้วน้องการ์ตูนก็สิได้เฮ็ดการบ้านเด้อจ้า วันนี้น้องการ์ตูนกินทอดไข่ดาวด้วยจ้า ให้กำลังใจน้องการ์ตูนตัวน้อยๆนี่ด้วยจ้า การ์ตูนก็สิฝากช่องนะด้วยจ้า น้องการ์ตูนก็กินข้าวเสร็จแล้วเด้อจ้าแล้วน้องการ์ตูนก็สิไปอาบน้ำเฮ็ดการบ้านฟังเพลงเพราะว่าวันที่11เดือนหน้าน้องการ์ตูนได้ไปขึ้นเวทีใหญ่อยู่วัด แม่พุ่มพวงเด้อจ้าอยู่จังหวัดสุพรรณเด้อจ้า ลืมให้กำลังใจน้องการ์ตูนในเด้อจ้า ช่องน้องการ์ตูนในเด้อจ้าอาบน้ำเสร็จแล้วเด้อจ้า การบ้านต่อกันเด้อจ้า น้องการ์ตูนขอปิดคลิปก่อนด้วยจ้า ตูขอฝากช่อง การ์ตูนพิมพ์พาช่องน้อยๆตัวน้อยๆในด้วยจ้า น้องการ์ตูนกับให้การบ้านเสร็จแล้วด้วยจ้าน้องการ์ตูนกับชินอนแล้วด้วยจ้าบ๊ายบายสวัสดีจ้า